Guten Tag สวัสดีค่ะ น้ำพริกกะปิ ผัก อันนี้เห็ดลวก เห็ดเข็มทองลวก ผักลวก คะน้าลวก แล้วก็ปลาทอด มาค่ะ ไข่ต้ม ข้าวสวยร้อนๆ มาค่ะ กินน่าอร่อย ครัวเจ๊นุชสายแข็ง